เรื่องหนึ่งนะคะหลายๆคนมักจะคิดว่าการนำสุนัขแล้วก็แมวที่เราอาจจะเลี้ยงดูไม่ไหวแล้วไปฝากเอาไว้ที่วัดเนี่ยเป็นเรื่องที่ปกติหลายๆคนทำกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำนะคะเพราะว่าก็เป็นภาระของทางวัดด้วยแต่ก็ยังมีพระสงฆ์ใจบุญนะคะที่เลี้ยงเนี่ยแหละค่ะให้อาหารทั้งสุนัขแล้วก็แมว70กว่าตัวที่วัดพลแพนค่ะโดยพระสงฆ์รูปนี้ก็คือพระแสงประสันจิตโตเป็นพระลูกวัดของวัดพลแพนที่จังหวัดอุบลราชธานีก็เลี้ยงสุนัขและแมวเหล่านี้มาร่วม 20 ปีแล้วพระแสงเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้เห็นสุนัขและแมวถูกชาวบ้านนำไปทิ้งในวัดก็รู้สึกสงสารเลยนำไปเลี้ยงที่กุฏิช่วงแรกก็มีไม่กี่ตัวหรอกค่ะแต่พอชาวบ้านทราบข่าวสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือชาวบ้านนำสุนัขแล้วก็แมวไปทิ้งไว้ในวัดเกือบทุกวันเลยนะคะ ซึ่งพระแสงเองก็เลี้ยงดูสุนัขและแมวเหล่านี้เป็นอย่างดีอาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาทูคลุกข้าวแล้วก็อาหารเม็ดรวมถึงยังมีการฉีดยาป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าฉีดยากันเห็บหมัดให้กับสุนัขแล้วก็แมวทุกตัวอีกด้วยและถ้าหากพระแสงไม่ติดกิจนิมนต์ที่ไหนก็จะมาอาบน้ำให้สุนัขและแมวสัปดาห์ละ1ครั้งค่ะ เป็นความใจดีของพระสงฆ์ในหลายๆวัดนี่แหละค่ะแต่ว่าขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าชีวิตหนึ่งถ้าเรารับมาดูแลแล้วเราก็ต้องดูแลให้ถึงที่สุดไม่ใช่ดูแลครึ่งๆกลางๆแล้วก็นำไปฝากเลี้ยงหรือว่าเอาไปเป็นภาระของคนอื่น